ร็จเราก็เดินไปตามสันหลังของมังกรครับ
เกล็ดมังกร
เราจะเห็นนูนไปนูนมาเว้าไปว่ามานี่คือสันหลังมังกรหรือเกล็ดมังกรครับ นี่ไหมนะครับ และนี่คือความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไหนที่ไหน ผาใช้หนี้ หลังมังกร ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลครับ ผาใช้หนี้ นะครับ ที่ยืนอยู่บนหลังมังกรครับ
สวยไหมอาจารย์
เราเตรียมพร้อมที่จะโดดพร้อมกันนะครับผม อย่าบังกันนะครับ
ตั้งใจมากนะคะเนี่ย
พร้อมจะโดดแล้วครับ
เกรดสี่นะเนี่ยตั้งใจมากเห็นหมดทุกคนไหมคะ
หมดทุกคนครับ หนึ่งสองสาม
โดดแล้วครับ
อีกหนึ่งภาพอีกหนึ่งภาพ
เอาไว้ดังๆแล้วก็สาม
สองสาม
ยังไม่ใครกล้ากระโดดเลย ไม่มีใครกระโดดสักคนเลย
โอ้ยสวยมากเฮ้ย
อาจารย์ถ่ายเขาไอ้ถ่ายข้างภาพเลย
สวยมากสวยมากสวยมาก
เจอแต่คนดี เจอแต่คนน่ารัก
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า และ
ให้ทีละคน ทีละคนทีละคน
หัวหน้าห้องก่อนค่ะเด็กหญิงรัชพร
ไปลี
โอเค
ไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวทำเราถ่าย
นี่ไงเรียน
ปูอ่ะ ลูกปูเนี่ย
ไปไหนเลย
สาม
ไม่กระโดดเลย
มามืด
กระโดดด้วยนะหนึ่งสองสาม เอ้ย
ไม่รู้ว่าทันไม่ทัน
มันโดดไม่ขึ้น
มันเป็น
มันต้องขึ้น
เข้าใจว่าตอนนี้
มา
คุณครูเกษียณ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่คุ้มข้อเข่า
เฮ้ยเดินไปโน้นอีก
เดี๋ยว
อันโน้นอันโน้น อันโน้น เออนั่นแหละ
สองสาม
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
อ่า
ตรงนี้นะ